สวัสดีครับมาอยู่กับช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดครับคลิปนี้ครับมีการมาดูงานครับฟาร์มสมาชิกนะครับ ดูงานฟาร์มสมาชิกอยู่ที่บ้านแคมพุงนะครับ ซึ่ง มีผู้มาเบิ่งงานจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมจำนวนห้าสิบท่านนะครับเดี๋ยวผมพามาเบิ่งบรรยากาศครับผม มาเลยครับมาดูการทำอาหารครับ
อันนี้ย่างมา
แต่ก่อนนะเป็นฟางครับ เป็นฟางครับอาจารย์แต่ว่าแต่ว่าถ้าจะผ่าน จะผ่านนั้นอ่ามาตรฐานฟาร์มปศุสัตว์นี่เขาไม่ให้เอาฟางอยู่ข้างบน เขาต้องแยกออกเพราะว่า มันจะมันมวยถึกลักอะไรครับต้องเอาฟางออกแต่บ้านเฮาสมัยโบราณต้องเอาใส่เพราะมันเย็นข้างล่างนะ แต่ว่ามันอันตรายยันฟืนยันไฟนะครับ อ่าเข้าใจเนาะ <laughs> ครับ
เราใส่ยีสต์ใส่ เกลือกับกากน้ำตาลกับพอแล้ว
นี่เป็นฟาร์มสมาชิกครับนางสำลีเผ่ามณีครับเลี้ยงวัวสากลพลคำครับยี่สิบกว่าโตวครับ วันนี้พอดีผมได้โอกาสรับคณะครับก็เลยพามาดูฟาร์มอยู่ที่ บ้านแคมพุงนะครับ ซึ่งก็เป็นฟาร์มมาตรฐานของกรมปศุสัตว์
อันนี้ขุนกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
พวกนี้น่าจะประมาณสิบเดือนนะครับตัวนี้
จากว่าสิคุณว่าอ้วนแล้วที่คุณหมาอ้วน
ครับ
ครับ คุณทะลุออกมา
ของของของ ของแกจะมีอยู่นู่นเลยอาจารย์ตัวนั้นจะเป็นระบบน้ำแบบ ใส่พลังงานอย่างทันสมัยดีเด้ถ้าตัวนั้น
นั่นน้ำมันสิไหลออก
อ่าแม่นแม่นครับ
เขาจะกดกินเอง
ครับผม
ตัวนี้ต้อง
ตรงไหนครับ
ตัว
ทางข้างบนบ่ครับ
ตัวนี้มันต้องถึงเจ็ดร้อยนะนะครับแม่นบ่
โอ้ต้องเกินครับผมถ้าถ้าถึงเจ็ดร้อยนี่ก็ซีรุปนะครับ
มันเพราะว่าอยู่หันตัวถึงมันก็คือกัน
ครับตัวนี้ต้องแปดร้อยเก้าร้อยครับ
มันต้องใกล้ออกกับตัว
ต้องต้องขนาดนั้นครับจังได้ลงครับ
เขาสมบูรณ์ดี
น้ำเลี้ยงแกดีครับ ลุงน้ำเลี้ยงแกดี
ติวแล้ว
ครับ คอกก็ประมาณนี้แหละครับคอกบ่ใหญ่ ถ้าใหญ่แล้วก็คือผมว่าแหละแม่นครับมันเคลื่อนที่เยอะ บางตัวมันมันจะมันจะประมาณว่ามันมีพื้นที่เยอะมันมันสิสู้เรา แล้วก็อีกอย่างก็เสียพลังงาน กินแล้วก็นอนพอได้อวยได้ <laughs> บ่ <laughs> ส่วนมากก็จะมีชาโลเล่แหละครับทั้งหมดนะครับ ชาโลเล่คือหลักๆก็สีขาวสีครีม สีขาวสีครีม สีน้ำตาล
ตัวนี้ตัวนี้ต้องไปแตะร้อย
<laughs> ครับ
เขาออกแล้ว
ระวังนะระวังนะครับ
ตัวนี้
แต่มันยังบ่เต็มครับใช่มันยังบ่เต็มครับ
ยังไม่เต็มหรอกครับ
ครับผม ครับยังบ่เต็ม
แต่ว่าตัวนี้เห็นตันเป็น
<laughs> พวกพวกหัวฟูๆนี่มันสิมี เลือดเลือดยุโรปหลายพวกนี้พวกนี้มันจะเป็นงัวค่าสีเลือดสีสูงขึ้นจักหน่อย แม่เล่พวกนี้ ที่ผมนะฝากฟูๆเนี่ย
โครงสร้างมันก็เลยผสมยิ่งใหญ่
ใช่ครับใหญ่ แต่มันจะมันจะหอบข้อเสียมันนะ หอบมันฮ้อน ครับ
ทรงผมมันคือ
ทรงผมมันเนี่ยบ่มันคือกันได้ทรงผมสองตัวนี่
เขามากินน้ำเนาะ
แม่นครับมันแล้วก็มันมักอยู่ที่เปียก
แบบนี้ถ้าจูงออกไปมันหลุดมือสิเฮ็ดจังได
ๆโอ้ยพี่ลึกเด้อครับ
สิบ่ได้
บ่สู่นะคะ
มันสิบ่ได้เอิ้นเทศบาลมาเบิด
<laughs> โอ้ยมันเล่นแป๊บเดียวมันก็เมื่อยครับ
โอ้อันนี้ก็คือเขี่ยเขี่ย
อันนี้
อ่า
เก็บ
ถึงตัน
ครับ
ขี้ออกไป
ไปยัง
ยังยังครับผมยังครับ
ขี้ก็เก็บไว้ใน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ถ้ามันเยอะๆเดี๋ยวเขาก็ตักออกไปข้างนอกแล้วเขาก็เอาไปนั่นแหละครับแล้วก็กรอกขาย ประมาณนั้นครับ
เออไม่ต้องโดนฝนไม่ต้องโดนไอ้นี่เลยก็แห้งไปโดยปริยาย
ครับ ทำทำแบบนี้ก็ได้ครับ เขาค่อยเป็นบ่บ่บ่เป็นพื้นซีเมนต์นะครับมันก็ซึมลงเองครับ
ค่ะ อ๋ออัน
มันจะมีหลายรูปแบบ
อันอันนี้ก็คือข้างในเป็นพื้นดินใช่ไหมคะ
ข้างในพื้นพื้นพื้นซีเมนต์ครับอันนี้
อ๋อซีซีเมนต์อ๋อ
ซีเมนต์แต่ข้างนอกน่ะเป็นพื้นดินครับ
อ๋อข้างนอกเป็นดิน
เขาก็เอาขี้เนี่ยออกไปเพราะว่าถ้าถ้าเป็นพื้นดินหมดนี่มันมันจะล่มนะครับ
กวาดไป อ๋อค่ะ
ถ้ายืนคอกนานเนี่ยโอ้ยงัวลำบากเลย แต่ต้อง
มันนี่
ถ้าถ้าบ่ต้องการให้งัวเจ็บแบบสหกรณ์นะก็บ่ต้องเอาขี้ออก
เอาหกร้อยมา
แต่อยู่สหกรณ์นะเอาขี้ออกคู่มือถ้าบ่เอาออกนะมันจะลื่น
ใช่ใช่ใช่
ครับแต่ถ้าแบบนี้คือแกบ่เอาออก ก็คือถ้าหลายจังเอาออกนะครับ ถ้ามันหลายจังเอาออก
ชอบความแบบเสาแต่ละต้นมาก
อ่า
ชอบเสาแต่ละต้นมาก
ได้ครับแบบนี้ ครับ
เออ คือแบบแม่
แกแกเป็นคน
ตัวใหญ่แค่ไหนก็ไม่ต้องหวาดหวั่น
ครับ ใช่ครับ
เสาปูนบ่ได้ดอกรับรองแตก
แตกครับแตก แม่น
นี่แหละ
ครับ
ไม่แดงไม่เลย
ปวกก็บ่กินนี่ครับมันย้านขี้งัว
แม่นเออ
ปวกมันบ่กินเด้
พอมามันนี่มันถูอยู่แล้ว
โอ้ยขี้งัวเนาะ
ผมนะครับ
งัวตัวขายออกได้ปีหนึ่งมันคือบ่สูงแน่มันเป็นแบบลูกผสมเล่มันนี่ล่ะแต่ว่ามันน่ะ
<chuckles> ครับ
คือหมูไหมแอนแอนต่ำๆสิว่าประมาณ
อัน อันอันนั้นมันมันน่าจะเป็น อ่าชาโลเล่ เลือดเลือดสูงมันมันจะเป็นพ่อมันออกพ่อหลายมันเตี้ยเลยครับ
โอ้ยมัน
โอ้แม่มันเตี้ย
ครับถ้าออกพ่อหลาย
เลือดเจ้าเลย เลือดเจ้าเลยเจ้าต้องไปเอามาตัด
มันเตี้ย มันเตี้ยแม่แม่มันสูงเลยแม่มันสูงร้อยห้าสิบ
ครับ ครับ ครับ
เออ
แม่ขาวใช่เลยเด็แต่ว่าสูงออกมาลูกมันอ่ะ อยู่จังสี่แม่หลังแอน
<laughs>
แต่ว่า
แอน
คือจังอาจารย์บอกเมื่อเช้านี่นะ
ครับ
อืม
ต้องต้องตัดลงครับ
เจ้าต้องเอามาตัดลงให้เหลือยี่สิบห้า
ครับ ครับ
ของเจ้ามันไปแปดสิบมันเลยด่าเอียงมันจะเป็นหมูด่างจน
เออ
แม่มันเป็นคือหมูเลย
<laughs>
บาดนี้หนูบ่ไหวเพราะว่าตอนนั้นหนูบ่รู้จักวิธีการ
แม่นครับ
ติดแล้วเป็นว่า
สอนหนูรู้จักการขุนหนูก็เลยขาย
ครับ สะ
ปีละสองตัวเอ้ยเดือนเอ้ยเดือนต่อเดือนเดือนละตัวเนาะเฮาปล่อยออกเนาะ
<chuckles>
เฮาจังสิมีเงินซื้ออาหาร
<laughs>
เออ
ส่ำนี้มันก็หลัก เกือบแสนอยู่แล้วครับผม แสนอยู่แล้วครับงัวงัวแก่จะเป็นงัวเกรดเกรดที่แบบเกรดมันบ่ได้ว่าไขมันดีแต่ว่า ตัวใหญ่ซากมันได้
อืม
จากดี
ซากดีครับ
สวยมาก ใหญ่มากมือใหญ่มาก
เรื่องเรื่องพวกเกรดพวกความนิ่มของเนื้อเนี่ยมันอยู่ในในกระบวนการการไดเอท อีกครึ่งหนึ่ง งัวกี้เฮาเอาเข้าช่องฟิตก็มีได้ไขมันแทรก
เออหนูเห็นอยู่ตอนที่จะรอเชือดมันเป็นวัวไทยด้วย
ครับ ครับมีครับมี
อ้วนกลมเลยนะแต่หน้าไทย
มันครับแม่นครับมันก็แล้วแต่สมาชิกจะคัดเลือกมา แต่แต่ก็อยู่กับรสนิยมของสมาชิกแต่ละคนมักรุ่นใหญ่มักงัวใหญ่มักงัวแพงนะครับบางคนก็มักของถูก ก็ซื้อสองสามหมื่นแต่รุ่นนี้แกต้อง สี่ห้าหมื่นนะคนเราคนใจใหญ่สปอร์ตแบบนี้
แต่มันก็ได้ผลตอบแทน
แต่ได้ผลแต่ได้ผลแต่เราต้องมีทุนครับต้องมีทุน
นั่นแหละค่ะ
เพราะว่ามันมีความเสี่ยงการลงทุนน่ะ มันมีความเสี่ยงมันน่าจะเรื่องโรคโรคภัยนะครับ บางคนคิดว่าบางคนคิดว่าซื้อวัว วัวสองตัวราคาห้าหมื่นกับงัวตัวเดียวราคาห้าหมื่น ตัวเดียวหรือกับสองตัวกินซ้ำกันเขาก็เขาจะคิดประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าคนคิดเพี้ยนๆกันความเสี่ยงมันจะแตกต่างกันการสูญเสียหามันมีนะครับกรณี มันก็ขึ้นบ่คือกัน นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งการ ทำอาหารการบดอาหารครับ <chuckles>
ไปเปิดหน้าให้กันนะ
เห็นมึงกันแน่
โอ้ไปไป
ว่าไม่ล้นแล้วล้นแล้วมากล้นแล้ว ก็จะบอกปล่อยๆน่ะ
มาเลี้ยงว่าจากหุ่นจากหุ่นนี่กลายเป็นหุ่นไม้เลยเหรอ
<laughs>
เราอยู่อยู่ในนั้นก็ดี ตอนฝึกงาน
มันดีก็เครื่องมหาลัย
มึงอย่าบอกนะ
ปั้นมันห่าง ปั้นมันห่างไปตัวตัวเกี่ยวมันห่างกว่ามันเลยเห็นไงตัวหมาแล้วมันมันจ่อ
อ๋อใช่อาหารนะ
ได้ทุกอย่างเลยค่ะทุกอย่างเลย
อาหารสามกิโลมันหมัก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเฮ็ดเอาเองแน่เนาะต้องมีส่วนผสม
ประมาณประมาณถ้าวัวสิบห้าตัวนี่เราต้องใส่ครึ่งกระสอบพอดีสิบห้าโลแล้วก็อันนี้ก็ประมาณ
หนึ่ง
ไม่ถังถ้าเป็นสิบห้าตัวต้องสี่คู่ ตัดตัวนี้ แล้วก็หญ้าห้าคู่แล้วก็มันสดมันเปลือกล่างนี่หกคู่ เอามาบวกใส่กัน
นี่พามาเบิกบรรยากาศครับ ก็เดี๋ยวจะ ทำให้ชมอีกคลิปต่อไปนะครับ ฝากช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาคลิปใหม่ๆครับมาให้ดูครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ